ยมาอีกแล้วหิมะมาอีกแล้ว พุ่นน่ะ ทางลงรถพุ่นพี่น้องพุ่นน่ะ อืม มายืนดูหิมะตก เพิ่งตกเมื่อห้านาทีที่แล้วเนาะ ตกก็แล่นออกมาโหลดพี่น้องถ้าหมาออกมาเล่นมันสอบนะ หมามันชอบตัว นั่นนั่นไปนั่น ไปไปวิ่งไปหลังบ้านแล้วลูกไปไปหลังบ้าน เด้อ ไปดิ ไปแล้วนั่นเลย ถ้าได้กินอายหิมะมาแล้วบ่สบายโลดข่อยพี่น้องอื้อ ปวดจมูกเขาเลยอืม มาดูกันว่าอุปสรรคมันจะเป็นยังไงอาศัยอยู่บ้านป่าเนี่ย ปีแรกดูสิ อยู่ให้ครบทุกเทศกาลทุกฤดูนะ อืมอืมพ่นบักลาบ่ได้เด้พี่น้องลูกข่อย เห็นหิมะแล้วมันหาวตัวดองดองโลด พุ่นน่ะอัน ตรงบริเวณภูเขาเลยพี่น้องตรงบริเวณภูเขาไอ้ต้นต้นไม้ไม่มีใบนั่นน่ะตรงนู้นผลผงขาวๆพุ่นน่ะ ก็สีงามอยู่ถ่ายหิมะตกหนักๆเนาะมันยัง เริ่มแล้ว พุ่นน่ะเอ้ย พ่อใหญ่นี่ว่าอันเฮ็ดหยังสิมาเกิดหน้าหิมะว่าซั่นอ้าวพ่อใหญ่นี่เขาเจ้ายังไปเก็บอยู่ซั่นดอก อยู่รัฐอื่นน่ะเขายังไปเก็บกันอยู่เลยหิมะตกมันก็มี เห็ดบางชนิดมันก็เกิดเป็นเดือนของมันนะเนาะ อืม มันหนาว มันบ่ได้ปกคลุมหลายเนาะถ้าปกคลุมหลายก็บ่ได้ไปหาละเนาะก็บ่มีละ นี่แต่ยามสิก็สิพอมีอยู่นี่ แต่ก็บ่ไปอีกกันละพี่น้อง บักลาเขาไปไสล่ะเฮ้อไปยืนเบิ่งหยังหั่นน่ะ ไปยืนเบิ่งกวางบ่ พุ่นน่ะ <laughs> โอ้ย ใส่ละงัวพี่น้องงัว มันยืนอยู่หั่นตัวอัน วางสาวตรูน ก็คนอารมณ์คนละอารมณ์กันกับอัน ไอ้ฝนตกเด้อพี่น้องฝนตกก็เราก็ฟังเสียงฝนเนาะ เราชอบเด้เวลาฝนตกนอนก็ได้นั่งคิดนั่นคิดนี่แต่ว่าหิมะตกก็ได้อีกอารมณ์หนึ่งเด้อพี่น้อง แบบมันสิแบบ อารมณ์แบบว่าจั่งใดล่ะ ดู ยืนดูหิมะโปรยลงมาช้าๆเนี่ย มา ไหลลงมาไหลลงมา ก็ไม่ถึงกับช้าหรอกเนี่ยตุ๊บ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 อยู่ ภาคพิษ เมื่อคืนฝนก็ตกทั้งคืนไง ฝนตกแล้วอากาศมันก็หนาว แล้วหิมะก็ตกยามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะอืม ลูกชายจะเฮ็ดหยังลูกชายน่ะฮะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋